ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมได้เช่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณมานะครับ ของวัดจุฬามณี ของหลวงพ่ออิฐนะครับ จัดสร้างในปี 2563 นะครับ รุ่นเจริญทรัพย์ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมไม่ได้เช่าจากวัดโดยตรงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ผมก็เช่ามาจากแผงพระในวัด ซึ่ง เนื้อนวะนะครับจัดสร้างหลักร้อยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนาะ เหรียญนี้ผมเช่ามาในราคา 900 บาทนะครับ ไม่ทราบว่าตอนที่ออกจากวัดเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีต่อโค้ด number 18 นะครับเหรียญนี้ ด้านหลังก็เป็นยัน ขอโทษนะครับ ผมไม่ได้แกะจากถุงซีเนาะ ด้านหน้าก็เป็นเหรียญลงยาแดงนะครับ เหรียญ ลักษณะแบบนี้เลย ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงปกติก็ราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย ก็ใครที่นับถืออยากได้ไว้บูชาอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นต้องเช่าเนื้ออะไรเงี้ยตามผมมาได้นะครับ นี่ก็เป็น เนื้อที่แบบ ค่อนข้างสวยครับ แถมลงยาด้วย โอ้แล้วมีติ่งอย่างนี้ชัดเจนเลยนะฮะ เป็นจุด ตำหนิเลยอะอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าแบบเป็นหลักการดูพระนะ มีปิ้นอย่างเงี้ย ก็ถือว่า เอาไว้ดูกันนะครับ น่าจะยังไม่มีของเลียนแบบทำออกมานะครับ องค์ท้าวเวสนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ใครที่เดินทางบ่อยๆ เจอผีบ่อยๆ แนะนำครับ หามาห้อยฮะ ปัญหาเหล่านี้หมดไปแน่นอนครับ ใครที่แบบเจอผีหลอกไปพัก ที่โรงแรมบ่อยๆ ต่างจังหวัดบ่อยๆ หลากหลายที่เนี่ย ควรต้องมีนะฮะ หรือว่าถ้าใครผ่านไปที่วัดจุฬามณี ลองแวะไปกราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณหน่อยนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย การันตีด้วยคนที่ไปกราบไหว้นะ แน่นวัดตลอดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากๆ อันนี้ผม การันตีเลยนะครับ ตัวผมเองก็นับถือมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่การพูดผีปีศาจอย่างเดียวนะครับ ก็เรื่องโชคลาภอะไรเงี้ยก็เด่นนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ตามความเชื่อของท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นเทพที่มีทรัพย์เยอะนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ขอพรเรื่องการค้าขายก็ดีนะครับ โอเคครับ ถ้า วันนี้ผมให้ข้อมูลอะไรไปผิดพลาดยังไงผมกราบขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ถ้าผมได้พระอะไรมาใหม่หรือ มีอะไรมีความรู้ใหม่ๆมาผมก็พยายามจะลงบ่อยๆนะครับอัปเดตเรื่อยๆเนาะ สามารถแนะนำติชมได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงๆเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ